สามสี่ห้า
เอาละครับมาพบกันช่วงนี้ช่วงของเชิญชวนมาคุยวันนี้พิเศษจริงๆนะครับก็กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับนั่นก็คือช่วงนี้หลายพื้นที่น้ำท่วมขังแล้วก็การที่จะเดินทางโดยใช้รถยนต์ค่อนข้างที่จะลำบากมาก
ครับ
แต่สถานการณ์หนึ่งพอใช้รถไปแล้วเนี่ยครับลุยเข้าไป รถดับจะทำยังไงหรือว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ ตรวจเช็คสภาพรถ
ใช่
ทัศนวิสัยในการเดินทางเนี่ยต้องทำยังไง
อืม เป็นยังไงบ้างนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในช่วงน้ำท่วมขังตามถนนหนทางนะครับดูแลรถยังไงวันนี้จะคุยกันกับคุณสาธิตเมธาสิทธิ์สุขสำเร็จนะครับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการให้ความรู้ทางด้านรถยนต์รวมไปถึงการเดินทางในหลายๆเส้นทางรักคนรักรถจะรู้จักดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมก่อนอื่นเริ่มถึง สิ่งที่มีผลกระทบกับรถเราก่อนนะฮะก็คือทัศนวิสัยฝนตกลงมาแน่นอนว่าบางทีอาจจะมองไม่เห็น
ครับ ครับ
เส้นทางข้างหน้าเนี่ยฮะต้องดูแลยังไงต้องดู
ก่อนอื่นต้องขอออกตัวนิดนึงนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการใช้รถหน้าฝนนะครับเพราะว่าการใช้รถหน้าฝนเนี่ยเป็นเรื่องของ
ครับ
ความเสี่ยงนะครับค่อนข้างสูงในเรื่อง
ครับ
เสี่ยง
เสี่ยงในเรื่องของการขับขี่เพราะว่าทัศนวิสัยตั้งแต่ต้นนะครับ
อืม ครับ
ก็คือทำให้เรามองไม่เห็นไม่ชัดเจน
อืม
อืม
นะครับการตรวจเช็คนะครับ รถถ้าพร้อมนะครับ
ครับ
คนต้องพร้อม
อืม
นะครับ man machine ลักสามอย่างนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มที่รถก่อนถ้าคนเนี่ยเราสมบูรณ์แล้วนะครับไปที่รถนะครับเรามาดูอันดับหนึ่งนะครับในการของการทัศนวิสัยก็คือในเรื่องของกระจกเพราะคนขับเนี่ยจะต้องมองผ่านกระจก
ครับ
ครับ
ในกรณีรถใหม่เนี่ยกระจกเนี่ยจะถูกสารเคลือบเมื่อตอนขณะผลิตกระจก
ครับ
กระจกจะมีความมันวาว
อืม
นะครับ ใบปัดน้ำฝนถึงจะเกรดต่ำแต่สามารถปัดได้สะอาด
ตอนนี้จะมีคุณสมบัติยังไงครับ
ครับ
คุณสมบัติของเขาก็คือทำให้น้ำไม่เกาะกระจกขี้ฝุ่นไม่เกาะกระจก
ก็คือพอน้ำมานี่จะไหลหยด
อืม
ครับแล้วใบปัดเนี่ยปัดแค่เล็กน้อยน้ำมันก็ออกหมดแล้ว
ลงไป อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันดับที่หนึ่งก็คือเรื่องของกระจก
ครับ
ถ้าในกรณีกระจกของคุณเนี่ยนะครับผ่านการกระทำงานหนักมานะครับผ่านแดดผ่านฝนมาเป็นสิบปี
ครับ
อืม
กระจกเนี่ยมันจะมีความสากแต่เราดูไม่ออกฮะ
อืม
อ่า
เราดูไม่ออกในเรื่องของความสาก
ครับ
แต่เราจะมองเห็นก็คือเอ๊ะเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนมาแล้วแต่ ปัดมันก็ไม่ไม่เคลียร์ยังมองไม่ชัดเจน
อ๋อ
มีปัญหาที่กระจกแล้ว
มีปัญหาที่กระจกแหละนะครับ
ครับ ยังไงต้องเปลี่ยนใหม่หรือเปล่า
อ๋อไม่จำเป็นฮะกระจกบานหนึ่งเนี่ยอย่างอย่างรถกระบะหนึ่งคันนะครับกระจกเนี่ยถ้าเกิดเป็นมาตรฐานก็จะอยู่ประมาณพันกว่าบาท
ทำยังไงกับกระจก ครับ
ครับ
นะครับรวมค่าเปลี่ยนก็ประมาณ
อืม
สองพัน กว่าบาทซึ่งสูงเกินไป
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเขามีน้ำยาขัดกระจกเหมือนยาน้ำยาขัดเคลือบสีเลย
อ๋อ
อืม
แต่เป็นการน้ำยาขัดกระจก
อ๋อ ครับ
ครับ
นะครับค่าขัดบริการนะครับถ้าอยู่ในทางภูมิภาคเนี่ยก็จะอยู่ประมาณหลักร้อย ห้าถึงหกร้อยบาท
ครับ
ก็ประหยัดกว่าเปลี่ยนกระจกเยอะเลยนะฮะ
ประหยัดกว่าครับการเปลี่ยนกระจกไม่ใช่ว่าเปลี่ยนง่ายๆนะครับโอกาสเปลี่ยนแล้วน้ำรั่วน้ำ
ครับ อืม
แล้วแล้วน้ำยาที่ว่านี่มันมีหลายเกรดไหมหรือว่าใช้ยังไงแบบก็ได้
เข้ามี มีหลายเกรดนะครับต้องหาผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระจกนะครับแนะนำง่ายนิด
ครับ
แล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องของใบปัดใบปัดเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยใช้ของแท้
ครับ อ่า
แต่ใช้เป็นสิบปีไม่เคยเปลี่ยนเพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์เลยครับ
อืม ครับ
ครับ
ใบปัดเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรครับประกอบไปด้วยก้านปัดนะครับนี่คือก้านปัดเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด ฝากระโปรงก่อนนะครับ
ครับ อ่าดูกันชัดเลยนะฮะ
นะครับนี่คือก้านปัด
ประกอบ
หลายคนเนี่ยจอดรถตากแดดชอบนิยมยกก้านปัดไว้นะครับ
เป็นวิธีที่ถูกหรือผิดฮะ
ผิดครับเพราะทำให้สปริงนะครับสปริงที่อยู่ด้านนี้นะครับกล้องถ้าซูมเข้ามาได้นะครับสปริงเนี่ยจะถูกยืดตลอดเวลา
อ้าวเหรอฮะ ครับ อื
สิบปีก็คือสปริงยืดสิบเพราะฉะนั้นพอเวลาเรากลับเข้าไปเนี่ยนะครับสปริงเนี่ยมันล้า
ม
ครับ
ครับ
หลังจากที่เรายกกันมานาน
ครับ
อืม
แรงกดที่กระที่ใบปัดกับกระจกเนี่ยมันจะลดลงเพราะสปริงเกิดความล้า
ครับ
ครับ
นะครับค่าความกดต่ำก็ทำให้เปลี่ยนใบปัดแล้วกระจกขัดแล้วเปลี่ยนใบปัดใหม่แล้ว
อืม ครับ
ก็ยังไม่สะอาดเพราะเนื่องจากชอบยก
อ๋อ
ใบปัดค้างไว้เพราะฉะนั้นไม่แนะนำครับ
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องของใบปัดเนื้อยางยางโดยปกตินะครับจะมีอายุการใช้งานเนี่ยสองปีสูงสุด
อืม
นะครับเพราะตรงนี้กระจกเนี่ยเมื่อโดนตากแดดร้อนๆเนี่ย
ครับ
อุณหภูมิเนี่ยกว่า แปดสิบ องศาเซลเซียส
โอ้โห
ยางเนี่ยจะกรอบไวนอกจากความร้อนแล้วมีแสง ยู วี เข้ามาเพราะฉะนั้นอย่างคันนี้จับปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่ายางกรอบ
ครับ
อ๋อครับ
อืม
นะครับต้องเปลี่ยน
ครับ
อืม
นะครับเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เนี่ยมีแค่เปลี่ยนแต่ยางก็มีหลักร้อย
ครับ
นะครับหรือก้าน
อืม
นะครับก้านตัวนี้นะฮะไม่ใช่ขาตัวนี้
ครับ
ครับ
นะครับก็หลักเกินร้อยขึ้นไป
เจ้าของรถคันนี้อาจจะยังไม่มีเงินเปลี่ยนหรือเปล่า
อาจจะมีฮะแต่ไปลงอย่างอื่น
อ๋อ
นะครับ
ไม่ทำอย่างอื่น
อันนี้คือสองส่วนนะครับกระจกใบปัด
กับใบปัดน้ำฝน
นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่ายกก้าน
ครับ อืม
อืม
รถผมรถของผมใช้ก้านปัดน้ำใบปัดน้ำฝนเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ปีละครั้งพอ
อ๋อ
อืม
เพราะว่ามันแค่หลักร้อยเรามองไม่เห็นเนี่ยเสียหลักพันหลักหมื่นประเผลอเสียถึงชีวิต
คือเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย อืม ครับ ก็คือ
นะครับ
พอครบปีหนึ่งเปลี่ยนเลย
เอ่ออยู่ที่กระเป๋าตังค์นะสองปีก็น่าจะเพียงพอ
ลักษณะนี้ อ๋อ
ครับ
ครับ
นะครับใช้ของแท้จำเป็นไหมอยู่ที่กระเป๋าตังค์ดีกว่า
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
อ่าเรื่องต่อไปครับหลังจากเราดูกระจกเราดูใบปัดแล้วทัศนวิสัยเรามองชัดเจนแล้ว
ครับ อ่าชัดเจนแล้วตอนนี้ฮะ
ครับ
ข้างหน้าเนี่ยมีน้
น้ำเต็มเลยท่วมเลยฮะ
อืม
ำนะครับ
ทำไงฮะ
สิ่งหนึ่งเนี่ยก็คือแนะนำก็คือหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยง
อืม
ใช้ทางอ้อม
ครับ
อ๋อ
นะครับเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในน้ำบ้าง
ถ้าเลี่ยงยังเจออีก
ยังเจออีกก็ต้อง
ต้องลุยแล้ว
ต้องหรือว่าคุณเป็นคนคุ้นทาง
ครับ
ครับ
รู้ว่าเส้นนี้เวลาน้ำท่วมเนี่ยฝนตกน้ำท่วมเนี่ยทางจะใช้ได้
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณกรกฎนะครับไม่เคยใช้สัญจรเส้นนี้เลย
ครับ
ครับ
แล้วเห็นน้ำท่วมถนน ไม่มีชาวบ้านผ่านทางมารู้ไหมว่าทางนั้นขาดไปหรือ
อืม อ๋อ ครับ
อ๋อ
เราไม่ทราบ
มีหลุมมีบ่อไหม
ใช่ครับลงไป
ไหลทาง
มีเศษไม้มีอะไรหรือ
ในช่วงล่างชำรุด
เอ่อ
เปล่าอืม
นะครับหรืออาจจะตกน้ำพัด
ไหลทางชำรุดไหมอะไรพวกนี้
ลึกเกินไปจนน้ำพัดตกตกถนนได้อันนี้ก็เป็นอันตรายอย่างนักข่าวส่วนกลางช่องหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
ครับ
อ๋อครับ
น้ำป่าพาลงถนน
อ๋อ
ที่นำเสนอข่าว
ไปเลย
ใช่ใช่อืม
ครับผม
อันนี้ก็ยังโชคดีที่รักษาชีวิตกลับมาได้
ครับ ยังดีที่ไม่ไม่เป็นอะไรครับ
ครับ
จุดต่อไปก็คือในเรื่องดูขนาดของหลังจากเรานั้นแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
กระจกแล้วเราก็ต้องดูในเรื่องของการเกาะถนน
อืมอย่าง
เพราะนั้น ฝนตกถนนเปียก
ครับ
อืม
โดยเฉพาะช่วงตกนาทีแรก
อืม
นะครับมันจะพาฝุ่นดินขึ้นมาที่มันเกาะอยู่ในตามพื้นถนนเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะอยู่ตามซอก พอมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นขี้เลนลอย
อืมครับ
ตรงนั้นนะคือลื่นมาก
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเกาะถนนก็ต้องอาศัยในเรื่องของระบบยาง
ครับ
ยกตัวอย่างยางคันนี้ใช้อย่างน้อยเนี่ยห้าปีเกือบห้าปีแล้ว นะครับสภาพยางหมดไปแล้ว
อืม
อืม
นะครับหมดแล้วนะครับ
ครับ
ดอกยางไม่มีแล้ว
รู้ได้ยังไงเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าแม่นมาก
สังเกตยังไง
คืออย่างนี้ก่อนว่า
ครับ
ถ้าบอกว่ารู้ได้ไงมันไม่ใช่หมอดูนะครับดูจากสภาพดอกยางความแข็งของยางแล้วก็
ครับ
อืม
ยี่ห้อที่ตรงรุ่นแถมมากับรถ
อ๋อครับ
อ๋อ
นะครับก็คือเจ้าของรักมากกลัวใช้แล้วไม่คุ้มก็ต้องใช้ให้คุ้ม
อืม ครับ
นะครับถ้าเกิดขับอยู่ในท้องถิ่นนะครับความเร็วใส่สี่สิบ ห้าสิบเนี่ย
ครับ
คุณจะไม่รู้เลยว่ายางคุณเนี่ยใช้ได้หรือไม่ได้
ครับ
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้ถูกพารกรรมขนาดหนักแต่ถ้าเกิดเราวิ่งความเร็วสูงเป็นร้อยกิโลเมตร
ครับ อืม
ครับ
ต่อชั่วโมงยางอาจบวม
อืม
การเกาะถนนต่ำ
ครับ
นะครับ และอีกสำคัญหนึ่งก็คือเรื่องของแรงดันลมยาง
อืม
นะครับหน้าฝนนะครับผมจะยกตัวอย่างว่าอันนี้คือหน้ายาง
ครับ
การเติมลมยางที่เยอะเกินไปนะครับยางเนี่ยจะเป่งจนโค้งเลย นะครับพอโค้งเนี่ยผิวข้างหลังเนี่ยโค้งหน้าสัมผัสยางเนี่ยจะเหลือแค่
อ๋อ
ไม่ถึงหนึ่งในสาม
ตรงส่วนกลาง
แคบลง
เหลือแค่แคบลงเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
เนี่ยเท่ากับเราใส่รองเท้าที่มีเบอร์ขนาดเล็กเกินไป
อืม
อืม
ทำให้ลื่นได้
เหมือนส้นสูงลักษณะเหมือนส้นสูงอย่างนั้นแหลมแหลม
คล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับต่อให้ดอกยางใหม่
ครับ
เราเติมลมยางเยอะเกินไปหน้ายางโค้ง
ครับ
หน้าสัมผัสไม่ดี ถ้าเติมลมยางน้อยไปหน้าตรงกลางหน้ายางยุบ
ครับ
นะครับ
อืม
ข้างยางอ่อนขึ้นมาอย่างนี้
ครับ
อืม
นะครับโอกาสที่เราตกหลุมแล้วแก้มยางฉีกระเบิด
มีสูง
ค่อนข้างสูง
มีโอกาสเป็นไปได้
ครับ
และไม่เกาะถนนด้วย
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าควรเติมเท่าไหร่ยังไงฮะ
ตามบริษัทผู้ผลิตรถยนต์เขาจะเป็นผู้กำหนดนะครับเขาจะระบุเลยครับข้างประตูของรถยนต์นะครับยกตัวอย่างทางด้านนี้ครับ
อ๋อเขาจะระบุไว้อยู่ชัดเจนนะฮะอืม ครับ
ครับ
อืม
นะครับ
อ่าเดี๋ยวกล้องตามมาดูนะครับ
ยกตัวอย่างนะครับก็จะมีเพจนะครับเป็นเป็นเดี๋ยวนี้เป็นสติ๊กเกอร์แล้วนะครับ
ครับ อืม
จะติดไว้เลยว่าแรงดันลมยางด้านหน้า
อ๋อ
นะครับแรงดันแรงดันลมยางด้านหลัง
ครับ
นะครับขณะบรรทุกและไม่ขณะบรรทุกจะมีติดไว้เลย
อืม ชัดเจนนะฮะ
ชัดเจนครับ
ครับ
นะครับมีทั้งกิโลแล้วก็เป็นปอนด์นะครับสองหน่วย นะ จุดต่อไปนะครับในเรื่องของระบบการลุยน้ำเนี่ยนะครับเมื่อน้ำท่วม รถยนต์นะครับมีล้อแน่นอนล่ะ
ครับสี่ล้อ
นะครับล้อที่มันหมุนได้เนี่ยมันก็ต้องมีระบบทั้งส่งกำลังระบบขับเลี้ยวบังคับเลี้ยวแล้วก็ระบบทำให้กลไกล้อหมุน
ครับ
ครับ
ในนั้นส่วนนึงก็คือลูกปืนและผ้าเบรก นะครับลูกปืนและผ้าเบรกเมื่อเราลุยน้ำนานๆเนี่ย
อืม
ซีลพวกนี้ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับกันน้ำเข้านะ
ครับ
ไม่มีรถยี่ห้อไหนออกแบบมาขนาดนั้นยกเว้นพวกตระกูลยูนิม็อกสำหรับรถลุย
โอ้โห
ป่าจริงๆลุยน้ำจริงๆ
ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแช่น้ำนานนะครับ โอกาสที่น้ำเนี่ยจะซึมเข้าไปหาจระบีหรือสารหล่อลื่นในนี้ค่อนข้างสูง
อืม ครับ
ครับ
ทำให้จระบีเนี่ยไปผสมกับน้ำ
อืม
อืม
เสียหายเลยนะครับ
อืม
เสียหายตรงนี้ก็คือจุดไหนจะเสียหายบ้างครับกับรถเรา
ทำให้จะ ลูกปืนล้อเป็นตามดเลยเพราะว่าจระบีมันไม่มีสารหล่อลื่นแล้ว
ครับ
ครับ
สังเกตง่ายๆจะมีคราบสีดำๆออกมา
ครับอ๋อ
อื
นะครับเพราะมันโดนน้ำผสมออก
ม
อืมคือเรามองเห็นได้
ไป
สังเกตได้นะฮะ
อมองเห็นได้นะครับ
ครับ
ครับ
และอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของผ้าเบรก
อืม
พอในขณะที่เราขับผ่านน้ำปุ๊บเนี่ยผ้าเบรกเนี่ยมันจะหมด ประสิทธิภาพแรงฝืดออกไป
ครับ
ครับ
นะครับทำให้การเบรกในขั้นต้นเนี่ยไม่อยู่เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราลุยน้ำโอกาสที่จะเบรกไม่อยู่เนี่ยค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง
อืม ครับ
burn ผ้าเบรกนิดนึงก็คือ warm ให้ผ้าเบรกร้อนหลังจากลุยน้ำคือแตะเบรกยาวสักนิดนึงแต่อย่ายาวมาก
อืม
ครับ
ครับ
เพื่อไล่น้ำออก
อืม
นะครับเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรก
อืม ครับ
นะครับเพื่อว่าให้น้ำระบายออกได้รวดเร็ว
ครับ
อืม
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของรถในรุ่นปัจจุบัน และในขณะเดียวกันนะครับในเรื่องของการลุยน้ำอันนี้คืนครับไม่ได้ใช้แล้ว
เป็นลมยางนะครับ
ครับ
<laughs> ในกรณีเราลุยน้ำนะครับโอกาสที่ เราจะเอาด้านถอยหลังลุยน้ำคงเป็นไปไม่ได้
มันก็ต้องเดินหน้าฮะ
เราก็ต้องใช้ด้านหน้าลุยน้ำ
ครับ
ใช่ครับ
นะครับเวลาน้ำท่วมสูงยกตัวอย่างง่ายๆถ้าน้ำท่วมขณะครึ่งครึ่งแข้ง
ครับ
สำหรับ
เต็มเลยท่วมเลยฮะ
อืม
นะครับ
ทำไงฮะ
สิ่งหนึ่งเนี่ยก็คือแนะนำก็คือหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยง
อืม
ใช้ทางอ้อม
ครับ
อ๋อ
นะครับเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในน้ำบ้าง
ถ้าเลี่ยงยังเจออีก
ยังเจออีกก็ต้อง
ต้องลุยแล้ว
ต้องหรือว่าคุณเป็นคนคุ้นทาง
ครับ
ครับ
รู้ว่าเส้นนี้เวลาน้ำท่วมเนี่ยฝนตกน้ำท่วมเนี่ยทางจะใช้ได้
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณกรกฎนะครับไม่เคยใช้สัญจรเส้นนี้เลย
ครับ
ครับ
แล้วเห็นน้ำท่วมถนน ไม่มีชาวบ้านผ่านทางมารู้ไหมว่าทางนั้นขาดหรือไปหรือ
อืม อ๋อ ครับ
อ๋อ
เราไม่ทราบ
มีหลุมมีบ่อไหม
ใช่ครับลงไป
ไหลทาง
มีเศษไม้มีอะไรหรือ
ในช่วงล่างชำรุด
เอ่อ
เปล่า
นะครับหรือ
ไหลทาง
อืม
อาจจะตกน้ำพัด
ชำรุดไหมอะไรพวกนี้
ลึกเกินไปจนน้ำพัดตกตกถนนได้อันนี้ก็เป็นอันตรายอย่างนักข่าวส่วนกลางช่องหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
ครับ
อ๋อครับ
น้ำป่าพา
อ๋อ
ที่นำเสนอข่าว
ลงถนนไปเลย
ใช่ใช่อืม
ครับผมใช่
อันนี้ก็ยังโชคดีที่รักษาชีวิตกลับมาได้
ครับ ยังดีที่ไม่ไม่เป็นอะไรครับ
ครับ
จุดต่อไปก็คือในเรื่องดูขนาดของหลังจากเรานั้นแล้วนะครับกระจกแล้วเราก็ต้องดูในเรื่องของการเกาะถนน
ครับ
อืมอย่าง
เพราะนั้น ฝนตกถนนเปียก
ครับ
อืม
โดยเฉพาะช่วงตกนาทีแรก
อืม
นะครับมันจะพาฝุ่นดินขึ้นมาที่มันเกาะอยู่ในตามพื้นถนนเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะอยู่ตามซอก พอมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นขี้เลนลอย
อืมครับ
ตรงนั้นนะคือลื่นมาก
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเกาะถนนก็ต้องอาศัยในเรื่องของระบบยาง
ครับ
ยกตัวอย่างยางคันนี้ใช้อย่างน้อยเนี่ยห้าปีเกือบห้าปีแล้ว นะครับสภาพยางหมดไปแล้ว
อืม
อืม
นะครับหมดแล้วนะครับ
ครับ
ดอกยางไม่มีแล้ว
รู้ได้ยังไงเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าแม่นมาก
สังเกตยังไง
คืออย่างนี้ก่อนว่า
ครับ
ถ้าบอกว่ารู้ได้ไงมันไม่ใช่หมอดูนะครับดูจากสภาพดอกยางความแข็งของยางแล้วก็
ครับ
อืม
ยี่ห้อที่ตรงรุ่นแถมมากับรถ
อ๋อครับ
อ๋อ
นะครับก็คือเจ้าของรักมากกลัวใช้แล้วไม่คุ้มก็ต้องใช้ให้คุ้ม
อืม ครับ
นะครับถ้าเกิดขับอยู่ในท้องถิ่นนะครับความเร็วใส่สี่สิบ ห้าสิบเนี่ย
ครับ
คุณรถใหม่เนี่ยกระจกเนี่ยจะถูกสารเคลือบเมื่อตอนขณะผลิตกระจก
ครับ
กระจกจะมีความมันวาว
อืม
นะครับ ใบปัดน้ำฝนถึงจะเกรดต่ำแต่สามารถปัดได้สะอาด
ตอนนี้จะมีคุณสมบัติยังไงครับ
ครับ
คุณสมบัติของเขาก็คือทำให้น้ำไม่เกาะกระจกขี้ฝุ่นไม่เกาะกระจก
ก็คือพอน้ำมานี่จะไหลหยด
อืม
ครับแล้วใบปัดเนี่ยปัดแค่เล็กน้อยน้ำมันก็ออกหมดแล้ว
ลงไป อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันดับที่หนึ่งก็คือเรื่องของกระจก
ครับ
ถ้าในกรณีกระจกของคุณเนี่ยนะครับผ่านการกระทำงานหนักมานะครับผ่านแดดผ่านฝนมาเป็นสิบปี
ครับ
อืม
กระจกเนี่ยมันจะมีความสากแต่เราดูไม่ออกฮะ
อืม
อ่า
เราดูไม่ออกในเรื่องของความสาก
ครับ
แต่เราจะมองเห็นก็คือเอ๊ะเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนมาแล้วแต่ ปัดมันก็ไม่ไม่เคลียร์ยังมองไม่ชัดเจน
อ๋อ
มีปัญหาที่กระจกแล้ว
มีปัญหาที่กระจกแหละ
ครับ
นะครับ
ยังไงต้องเปลี่ยนใหม่หรือเปล่า
อ๋อไม่จำเป็นฮะกระจกบานหนึ่งเนี่ยอย่างอย่างรถกระบะหนึ่งคันนะครับกระจกเนี่ยถ้าเกิดเป็นมาตรฐานก็จะอยู่ประมาณพันกว่าบาท
ทำยังไงกับกระจก ครับ
ครับ
นะครับรวมค่าเปลี่ยนก็ประมาณ
อืม
สองพัน กว่าบาทซึ่งสูงเกินไป
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเขามีน้ำยาขัดกระจกเหมือนยาน้ำยาขัดเคลือบสีเลย
อ๋อ
อืม
แต่เป็นการน้ำยาขัดกระจก
อ๋อ ครับ
ครับ
นะครับค่าขัดบริการนะครับถ้าอยู่ในทางภูมิภาคเนี่ยก็จะอยู่ประมาณหลักร้อย ห้าถึงหกร้อยบาท
ครับ
ก็ประหยัดกว่าเปลี่ยนกระจกเยอะเลยนะฮะ
ประหยัดกว่าครับการ
ครับ
ครับ
เปลี่ยนกระจกไม่ใช่ว่าเปลี่ยนง่ายๆนะครับโอกาสเปลี่ยนแล้วน้ำรั่วน้ำ
อืม
แล้วแล้วน้ำยาที่ว่านี้มันมีหลายเกรดไหมหรือว่าใช้ยังไง
เข้ามี มีหลายเกรดนะครับต้องหาผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระจกนะครับแนะนำง่ายนิด
ก็ได้ ครับ
แล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องของใบปัดใบปัดเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยใช้ของแท้
ครับ อ่า
แต่ใช้เป็นสิบปีไม่เคยเปลี่ยนเพราะฉะนั้นไม่มี
อืม
อ๋อ
ประโยชน์เลยครับ
ครับ
ครับ
ใบปัดเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรครับประกอบไปด้วยก้านปัดนะครับนี่คือก้านปัดเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด
ครับ
ฝากระโปรงก่อนนะครับ
ครับ อ่าดูกันชัดเลยนะฮะ
นะครับนี่คือก้านปัด
ประกอบ
หลายคนเนี่ยจอดรถตากแดดชอบนิยมยกก้านปัดไว้นะครับ
เป็นวิธีที่ถูกหรือผิดฮะ
ผิดครับยังไม่รู้เลยว่ายางคุณเนี่ยใช้ได้หรือไม่ได้
ครับ
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้ถูกพลกรรมขนาดหนักแต่ถ้าเกิดเราวิ่งความเร็วสูงเป็นร้อยกิโลเมตร
ครับ อืม
ครับ
ต่อชั่วโมงยางอาจบวม
อืม
การเกาะถนนต่ำ
ครับ
นะครับ และอีกสำคัญหนึ่งก็คือเรื่องของแรงดันลมยาง
อืม
นะครับหน้าฝนนะครับผมจะยกตัวอย่างว่าอันนี้คือหน้ายาง
ครับ
การเติมลมยางที่เยอะเกินไปนะครับยางเนี่ยจะเป่งจนโค้งเลย นะครับพอโค้งเนี่ยผิวข้างหลังเนี่ยโค้งหน้าสัมผัสยางเนี่ยจะเหลือแค่
อ๋อ
ไม่ถึงหนึ่งในสาม
ตรงส่วนกลาง
แคบลง
เหลือแค่แคบลงเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับ
เนี่ยเท่ากับเราใส่รองเท้าที่มีเบอร์ขนาดเล็กเกินไป
อืม
อื
ทำให้
ม
เหมือนส้นสูงลักษณะเหมือนส้นสูงอย่างนั้นแหลมแหลม
ลื่นได้ คล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับต่อให้ดอกยางใหม่
ครับ
เราเติมลมยางเยอะเกินไปหน้ายางโค้ง
ครับ
หน้าสัมผัสไม่ดี ถ้าเติมลมยางน้อยไปหน้าตรงกลางหน้ายางยุบ
ครับ
นะครับ
อืม
ข้างยางอ่อนขึ้นมาอย่างนี้
ครับ
อืม
นะครับโอกาสที่เราตกหลุมแล้วแก้มยางฉีกระเบิด
มีสูง
ค่อนข้างสูง
มีโอกาสเป็นไปได้
ครับ
และไม่เกาะถนนด้วย
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าควรเติมเท่าไหร่ยังไงฮะ
ตามบริษัทผู้ผลิตรถยนต์เขาจะเป็นผู้กำหนดนะครับเขาจะระบุเลยครับข้างประตูของรถยนต์นะครับยกตัวอย่างทางด้านนี้ครับ
อ๋อเขาจะระบุไว้อยู่ชัดเจนนะฮะอืม ครับ
ครับ
อืม
นะครับ
อ้าวเดี๋ยวกล้องตามมาดูนะครับ
ยกตัวอย่างนะครับก็จะมีเพจนะครับเป็นเป็นเดี๋ยวนี้เป็นสติ๊กเกอร์แล้วนะครับ
ครับ อืม
จะติดไว้เลยว่าแรงดันลมยางด้านหน้า
อ๋อ
นะครับแรงดันแรงดันลมยางด้านหลัง
ครับ
นะครับขณะบรรทุกและไม่ขณะบรรทุกจะมีติดไว้เลย
อืม ชัดเจนนะฮะ
ชัดเจนครับ
ครับ
นะครับมีทั้งกิโลแล้วก็เป็นปอนด์นะครับสองหน่วย นะ จุดต่อไปนะครับในเรื่องของระบบการลุยน้ำเนี่ยนะครับเมื่อน้ำท่วม รถยนต์นะครับมีล้อแน่นอนล่ะ
ครับสี่ล้อ
นะครับล้อที่มันหมุนได้เนี่ยมันก็ต้องมีระบบทั้งส่งกำลังระบบขับเลี้ยวบังคับเลี้ยวแล้วก็ระบบทำให้กลไกล้อหมุน สามสี่ห้า
เอาละครับมาพบกันช่วงนี้ช่วงของเชิญชวนมาคุยวันนี้พิเศษจริงๆนะครับก็กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับนั่นก็คือช่วงนี้หลายพื้นที่น้ำท่วมขังแล้วก็การที่จะเดินทางโดยใช้รถยนต์ค่อนข้างที่จะลำบากมาก
ครับ
แต่สถานการณ์หนึ่งพอใช้รถไปแล้วเนี่ยครับลุยเข้าไป รถดับจะทำยังไงหรือว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ ตรวจเช็คสภาพรถ
ใช่
ทัศนวิสัยในการเดินทางเนี่ยต้องทำยังไง
อืม เป็นยังไงบ้างนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในช่วงน้ำท่วมขังตามถนนหนทางนะครับดูแลรถยังไงวันนี้จะคุยกันกับคุณสาธิตเมธาสิทธิ์สุขสำเร็จนะครับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการ
ครับ
ให้ความรู้ทางด้านรถยนต์รวมไปถึงการเดินทางในหลายๆเส้นทางรักคนรักรถจะรู้จักดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมก่อนอื่นเริ่มถึง สิ่งที่มีผลกระทบกับรถเราก่อนนะฮะก็คือทัศนวิสัยฝนตกลงมาแน่นอนว่าบางทีอาจจะมองไม่เห็น
ครับ ครับ
เส้นทางข้างหน้าเนี่ยฮะต้องดูแลยังไงต้องดู
ก่อนอื่นต้องขอออกตัวนิดนึงนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการใช้รถหน้าฝนนะครับเพราะว่าการใช้รถหน้าฝนเนี่ยเป็นเรื่องของ
ครับ
ความเสี่ยงนะครับค่อนข้างสูงในเรื่อง
ครับ
เสี่ยง
เสี่ยงในเรื่องของการขับขี่เพราะว่าทัศนวิสัยตั้งแต่ต้นนะครับ
ครับ
ก็คือทำให้เรามองไม่เห็นไม่ชัดเจน
อืม
นะครับการตรวจเช็คนะครับ รถถ้าพร้อมนะครับ
ครับ
คนต้องพร้อม
อืม
นะครับ man machine ลักสามอย่างนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มที่รถก่อนถ้าคนเนี่ยเราสมบูรณ์แล้วนะครับไปที่รถนะครับเรามาดูอันดับหนึ่งนะครับในการของการทัศนวิสัยก็คือในเรื่องของกระจกเพราะคนขับเนี่ยจะต้องมองผ่านกระจก
ครับ
ครับ
ในกรณี
อ้าวเหรอฮะ
เพราะทำให้สปริงนะครับสปริงที่อยู่ด้านนี้นะครับกล้องถ้าซูมเข้ามาได้นะครับสปริงเนี่ยจะถูกยืดตลอดเวลา
ครับ อื
สิบปีก็คือสปริงยืดสิบเพราะฉะนั้นพอเวลาเรากลับเข้าไปเนี่ยนะครับสปริงเนี่ยมันล้า
ม
ครับ
ครับ
หลังจากที่เรายกกันมานาน
ครับ
อืม
แรงกดที่ที่ใบปัดกับกระจกเนี่ยมันจะลดลงเพราะสปริงเกิดการล้า
ครับ
ครับ
นะครับค่าความกดต่ำก็ทำให้เปลี่ยนใบปัดแล้วกระจกขัดแล้วเปลี่ยนใบปัดใหม่แล้ว
อืม ครับ
ก็ยังไม่สะอาดเพราะเนื่องจากชอบยก
อ๋อ
ใบปัดค้างไว้เพราะฉะนั้นไม่แนะนำครับ
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องของใบปัดเนื้อยางยางโดยปกตินะครับจะมีอายุการใช้งานเนี่ยสองปีสูงสุด
อืม
นะครับเพราะตรงนี้กระจกเนี่ยเมื่อโดนตากแดดร้อนๆเนี่ย
ครับ
อุณหภูมิเนี่ยกว่า แปดสิบ องศาเซลเซียส
โอ้โห
ยางเนี่ยจะกรอบไวนอกจากความร้อนแล้วมีแสง ยู วี เข้ามา
ครับ
นะอย่างคันนี้จับปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่ายางกรอบ
อ๋อครับ
อืม
นะครับต้องเปลี่ยน
ครับ
อืม
นะครับเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เนี่ยมีแค่เปลี่ยนแต่ยางก็มีหลักร้อย
ครับ
นะครับหรือก้าน
อืม
นะครับก้านตัวนี้นะฮะไม่ใช่ขาตัวนี้
ครับ
ครับ
นะครับก็หลักเกินร้อยขึ้นไป
เจ้าของรถคันนี้อาจจะยังไม่มีเงินเปลี่ยนหรือเปล่า
อาจจะมีฮะแต่ไปลงอย่างอื่น
อ๋อ
นะครับ
ไม่ทำอย่างอื่น
อันนี้คือสองส่วนนะครับกระจกใบปัด
กับใบปัดน้ำฝน
นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่ายกก้าน
ครับ
อืม
รถผมรถของผมใช้ก้านปัดน้ำใบปัดน้ำฝนเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ปีละครั้งพอ
อืม
เพราะว่ามันแค่หลักร้อยเรามองไม่เห็นเนี่ยเสียหลักพันหลักหมื่น
คือเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย อืม
ประเผลอเสียถึงชีวิต
ครับ ก็คือ
นะครับ
พอครบปีหนึ่งเปลี่ยนได้เลย
อ่ออยู่ที่กระเป๋าตังค์สองปีก็น่าจะเพียงพอ
ลักษณะเดียว อ๋อ
ครับ
ครับ
นะครับใช้ของแท้จำเป็นไหมอยู่ที่กระเป๋าตังค์ดีกว่า
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
อ่าเรื่องต่อไปครับหลังจากเราดูกระจกเราดูใบปัดแล้วทัศนวิสัยเรามองชัดเจนแล้ว
ครับ อ่าชัดเจนแล้วตอนนี้ฮะ
ครับ
ข้างหน้าเนี่ยมีน้ำ
น้ำ